แต่ชีวิตก็เหมือนคอนเทนต์ ทุกคนดูสิ่งที่เราต้องพบเจอค่ะ เล่าเรื่องกันดีกว่ารอฝนหยุดเที่ยวอ่ะก็เก็บบรรยากาศเพราะว่ามันอ่ะสวยมากทุกคน และแล้ว เวลาที่เรารอคอยก็มาถึง ฝนหยุดแล้วค่ะ ไปเรียนกัน กับชีสจะทำอะไรกินเพียวมีอันนี้ทุกคน ที่ทำได้หลายอย่างเลย ดูไหมเว้ยเว้ย สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Priawrada Kulll วันนี้นะคะเราจะไปเรียนค่ะเราใส่ชุดนักศึกษาอีกแล้ว แต่ชีวิตก็เหมือนคอนเทนต์ ทุกคนดูสิ่งที่เราต้องพบเจอค่ะ ทุกคนค่ะ โดดแสะ ระบงระเบียงฉันเปียกหมดแล้วจ้า ไม่ดูในกล้องมันเห็นไหมนะทุกคน คือฝน ตก ฝนตกแบบนี้ แล้วเราจะไปเรียน ยังไง กลับมานั่งที่เดิมค่ะเราก็รอฝนหยุดทุกคนเอาใจช่วยว่าเรา จะได้ไปเรียน กี่โมง ตอนนี้นะคะจะบอกว่า เวลา อุ๊ย เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเวลาตอนนี้ คือ เที่ยงตรงนะคะและเรามีเรียนเที่ยงครึ่งฝนยังไม่หยุดตกทุกคนว่าเราจะไปเรียน ทันไหม เล่าเรื่องกันดีกว่ารอฝนหยุด เมื่อ2 วันก่อนนะทุกคนเพียวอะไป เมื่อ2 วันก่อน เดี๋ยวย้อนเวลากลับไปวันอาทิตย์นะคะเพียวอะไป เหนื่อย ไปถ่ายงานมา ที่ ภูเขานั้นมีชื่อว่าอะไรไม่รู้เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ตรงนี้เลย โอเคก็คือเพียวไปถ่ายงานมานะคะแล้วก็เพียวอ่ะก็เก็บบรรยากาศเพียวว่ามันอ่ะสวยมากทุกคนแสงบนเขาคือดีดีไปหมดทุกอย่างเพียวรู้สึกว่ามันสวยต้องเอามาฝากเพื่อนๆแต่ ถ่ายงานเสร็จแล้วเรากำลังกลับบ้านกันนะคะ สวยมาก คือแสงมันดีแสงมันสวยเพียวไปเพียวไป
ไป
เพียวไต <laughs> เพียวไปตอนนั้นเวลาก็คือประมาณ บ่ายสามเกือบเกือบ บ่ายสามสี่โมงอะประมาณนั้นอะ ก็คือเพียวขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะไปถ่ายงานส่งอาจารย์ ก็คืองานที่เพียวไปถ่ายส่งอาจารย์นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าพวกถ่ายมุมกล้องนู่นนี่นั่นอะไรใช่ไหมเพราะว่าเรียนนิเทศก็จะต้อง ถ่ายภาพได้ แต่ความจริงนั้น มีได้เลยค่ะทุกคน คือเพียวก็ไปถ่ายนู่นนี่นั่นเสร็จสรรพอะไรเรียบร้อยใช่ไหมเพียวก็แบบ หยิบกล้องมาถ่ายนิดนึง วิวมันสวยมากตั้งแต่ระหว่างทางขึ้นเขา จนถึงยอดก็คือมันทางเลี้ยวโคตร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 แบบ แต่ว่ามันดีทุกคนคือเพียวรู้สึกว่า บรรยากาศแบบนี้ที่มันแบบว่า อยู่ในตัวสุราษฎร์ในเมืองค่อนข้างหายากนะคะ แล้วเพียวก็อยู่แถวแถวมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มันก็มีเขาลูกหนึ่งซึ่งเป็นเขาที่โด่งดัง แล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนสุราษฎร์นะคะ เวลาเขามีกิจกรรมทางพุทธศาสนาเพียวไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรก็คือเหมือนแบบว่าแห่ธงหรือแห่อะไรสักอย่างนะคะ ตั้งแต่ตีนเขา ตั้งแต่ปากทางเลยขึ้นไปข้างบนเพียวรู้สึกว่ามันเป็นที่แบบ Amazing นะคะ มองตรงจุดชมวิวเนี่ย เห็นหมดทุกอย่างเลยทุกคนคือมันวิวมันดีอ่ะมันสวยแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเพียวว่าเพียวจะต้องไปอีกให้ได้ เพียวจะขึ้นไปบนเขาอีกมันมีแบบว่า
ถ้าเลี้ยวไปทางเนี้ยก็คือเราจะไปวัดใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเลี้ยวอีกฝั่งหนึ่งก็คือเราจะไปเหมือนแบบเป็นจุดชมวิวเป็นคาเฟ่ที่อยู่บนเขาซึ่งอยากไปมากทุกคนเพียวเป็นคนที่ love คาเฟ่
เพียวเป็นคนที่ชอบคาเฟ่มากนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาส เพียวก็จะขึ้นไปแล้วก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคน นี่ดูกันดิคะ อ่ะ เรา พูดไม่เยอะละ <laughs> เจ็บคอ เดี๋ยวเราไปรอฝนหยุดแล้วก็จะให้ดูว่าเราจะได้ไปเรียนกี่โมงคะทุกคน และแล้ว เวลาที่เรารอคอยก็มาถึง ฝนหยุดแล้วค่ะ เพียวก็เตรียมกระเป๋าใส่ถุงทงถุงเท้ารองเท้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉีดน้ำหอมสัก หนึ่งกลุ่ม ไปเรียนกัน ชั้นสองเรากำลังจะเดิน ลงบันได คนเพียวเลิกเรียนแล้วอึดอัดมากเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เรียนแล้ว เหนื่อยมากทุกคนจดสไลด์ประมาณ38ล้านสไลด์วันนี้เพียวบอก เลยว่า เป็นอาหารสูตรพิเศษที่มันอยู่ในตู้เย็นเพียวประมาณ30ปีแล้ว เวอร์ไหม นี่ชีส แซนด์วิช ให้ทายว่าเพียวจะทำอะไรขออนุญาตตั้งกล้อง สงสัยไหมว่าแซนด์วิชกับชีสจะทำอะไรกินเพียวมีอันนี้ทุกคน ที่ทำแซนด์วิช หรือที่เรียกว่าที่ปิ้งขนมปังนั่นเองทุกคน ทุกคนเพียวว่าต้องใช้จานแป๊บนึงมาแล้ว เราจะเอาน้องมาไว้ในนี้นะคะ แหกน้องออกจากกัน ไม่ใช่แหกสิแกะ นี่ เรียบร้อย เราก็นำน้องมาประกบ เสร็จแล้วนะคะเรากดสวิตช์ เราก็เอาน้องใส่ลงไป ได้ละหนึ่งทำต่อไปค่ะ
1 ชั่วโมงผ่านไป
เสร็จแล้วแน่เลย ให้ทุกคนดูใกล้ๆ ติ๊ง น่ากินไหมนู่นนี่ เราเอาน้องออก มาจากเตาก่อนนะคะ อุ๊ย น่ากินมาก ขออนุญาตจัดแบบ โอ้ยชีสมันออกมา ไม่สามารถนะ ดูดิทุกคน น่ากินมาก หอมมากเลยนะคะ บอกเลยว่าเมนูนี้ เอาไปเลย10เต็ม 10แต่น่ากิน โอ้ยทุกคนดูเหงื่อเพียวดิ ร้อนจริงๆนะ ดู วันนี้ครีมทุกคนน่าอีทมาก หอม หอม หอมมากจ้า นี่คือแซนด์วิชง่ายๆเลย ก็คือเราเอามาปิ้งที่เขาทำสำเร็จรูปแล้วนะคะ จะบอกว่าหิวข้าวมาก นี่คือเมนูรองท้อง เดี๋ยวเพียวจะไปทำข้าวกินแต่ว่า กินอันนี้ก่อน ร้อน หอมมาก อร่อยแต่ร้อน เราจะโดนชีสไหม ต้องนั่งอย่างนี้อะ ทุกคนอร่อยมาก แค่ร้อน ชีสมันอยู่ข้างใน ดู เห็นไหม อร่อยอ่ะ ทุกคนดูชีสเยิ้มๆ ชีสจุกๆอ่ะ ดู เมนูนี้ถือว่าผ่านทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้นะ แค่มีที่ปิ้ง เราไม่รู้จะกินอะไรนะคะ เราแค่เอาขนมปังไปปิ้งกับที่ปิ้ง ทำได้หลายอย่างเลย ทุกคนมันดีมาก มองไม่เห็นจานเลย จะบอกว่าเพียบ ระดับหล่น จะบอกว่าเพียบเป็นสายชีสมากนะทุกคน เพียบชอบชีสมาก อร่อย ดูนี่เว้ยเว้ย อุ๊ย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  ทุกคนดูน้องดิ ฝั่งนี้ปกตินะ ทำไมน้องออกมาเป็นอย่างเงี้ย อร่อยนะทุกคน อร่อยมาก ใครชอบก็เอาไปทำตามได้นะคะทุกคน ทุกคนคือเราอยู่หอใช่ไหม มันก็จะต้องเป็นเมนูที่แบบ
ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก คือบางคนขี้เกียจทำไม่ชอบทำกับข้าวไม่ทำอะไรเงี้ยทำได้เลยเมนูเนี้ยแค่ไปซื้อแซนด์วิชแล้วมาปิ้งแค่มีที่ปิ้งด้วย <laughs> ง่ายมากค่ะเมนูนี้ใครชอบเอาไปทำตามได้นะคะ
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพียวไว้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูอะไรอีก ติดตามไว้เลย คลิปหน้าจะพาทำอะไรไปดูอะไร รอลุ้นกันเพราะเพียวก็ไม่รู้เหมือนกัน